รองคู่เอกของรายการศึกเพชรเจ้าพระยาครับโดยเสี่ยยูริสุวิทย์โกยินยงครับประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ มาดูทางด้านของต่วนเป๋สอสมหมายครับหรือว่าต่วนเป๋เดอะเบสมวยไทยยิมหรือต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ครับดาวดังจากวิกเจ็ดสีครับ ตอนนี้ข้ามฟากข้ามศึกมาชกในกลุ่มพลังใหม่ครับ ใช้สีเสื้อสอสมหมายครับ เจอกับทางด้านของก้องนภาศรีมงคลครับในสายศึกของเพชรยินดีครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นทางด้านของ ก้องนภาครับพลิกเอาชนะต่วนเป๋ได้ครับสุดมันครับเมื่อยี่สิบสองมิถุนายนครับ คือพลิกชนะยกสุดท้ายครับต่วนเป๋ไปหมดซะก่อนครับ อุ้ยขึ้นขวาขึ้นก้านคอครับ ต่วนเป๋ก็หลังจากที่แพ้คะแนนอภิสิทธิ์เคทียิมที่ช่องเจ็ดสีแบบดุเดือดเลือดพล่านครับ เป็นประวัติศาสตร์ก็มาแพ้น็อกยกสามก้องศักดิ์นะครับไหลหลุดที่อุบลครับ แล้วหายไปนานครับร่วม สี่ห้า เดือนครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแพ้ก้องนภา คนนี้ครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีครับครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ นี่ให้ดูกันในยกที่สองนะครับตลาดหลักทรัพย์ในยกสองนี่อยู่ที่ต่วนเป๋ต่อ ห้าสี่ ครับ กระแทกหมัดซ้ายครับต่วนเป๋ครับหมัดขวาครับเสียบเข่าขวาไปครับ ใช้สีเสื้อสอสมหมายก็จริงนะครับแต่ว่า ขวาขึ้นก้านคอครับ แต่ว่าซ้อมยังซ้อมอยู่ที่อื่นนะครับ ก้องนภานี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับเป็นคู่ปล้ำกับเจ้าชูเจริญครับ แทงเข่าขวาครับก้องนภาถีบซ้ายไว้หมัดขวาครับ ตีเข่าขวาครับก้องนภา ส่วนเป๋ตีขวาครับ เสียบขวาไปครับ เสียบขวาครับก้องนภาเสียบขวาอีกที ต่วนเป๋ยังไงครับเสียบขวาคืนครับ เด้งตีเข่าขวาครับก้องนภาครับ นักชกจาก แดนอีสานเหมือนกันครับ ต่วนเป๋นี่อุบลครับ อีสานใต้ก้องนภาอีสานเหนือเอาหมัดขวาครับเต็มกกหูครับใช้เหลี่ยมมาช่วยครับ ก้องนภาเดินครับกระทุ้งเข่าขวามาครับต่วนเป๋ครับอ่ามีหมัดหนึ่งสองจากก้องนภาแทงเข่าขวาครับก้องนภาครับต่วนเป๋แทงขวา กรรมการแยก แทงขวาครับแม่แทงจึกเจอแข้งขวาของต่วนเป๋ครับ แทงขวาครับหมดยกที่สองครับ ก็ถือว่าออกอาวุธกันเร็วเลยครับมวยคู่นี้ครับ ไม่มีประหยัดนะ ยกที่สามครับ แข้งขวาของต่วนเป๋ครับแม่เตะเต็มชายโครงแล้วครับแบบนี้ เจอขวางเจอขวางครับฟันศอกซ้ายครับ ฟันศอกขวาครับแม่ โดนทั้งซ้ายทั้งขวาพยายามจะเตะก้านคอครับต่วนเป๋ครับ ยกสามปล่อยตัวมานี่ตลาดหลักทรัพย์ต่วนเป๋ยังต่ออยู่ สิบเอ็ดแปด ครับ โอ้แทงขวาฟันศอกขวาครับ ทีไว้พยายามจะแทงคืน รวบกระทุ้งขวาครับเจอศอกครับแม่วันนี้ก้องนภา มีศอกมาเสริมเยอะ ตีขวาครับต่วนเป๋อ่าลูกเก่งเขาแล้วครับแบบนี้ครับ ก็ใช้เข่าใช้ขาข้างที่เป๋นี่แหละครับตีคู่ต่อสู้ แล้วก็เตะคู่ต่อสู้ครับหลับมาเยอะแล้วครับกระแทกหมัดซ้ายไว้เกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับ โอ้แล้วสูงห่วงดีครับโอ้โหก้องนภาไปเยินเข่าต่ออีก เอาแต่ครับต่วนเป๋ครับ เจอเข่าขวาของต่วนเป๋ ขวาราคาครับ แข้งขวาครับเจอแข้งขวาโต้ ไม่ตกใจครับเจอแข้งขวาของก้องนภาโยนเข่าขวามาครับต่วนเป๋ครับ เสียบขวาครับ โอ้ ยังดีอยู่ครับทรงยังดีอยู่ครับต่วนเป๋ครับ กระแทกหมัดซ้ายไปครับต่วนเป๋ก้องนภาเดินชนตลอดครับเจอเข่าขวาของต่วนเป๋ครับ ตีขวาไปครับก้องนภา ถีบซ้าย กระแทกหมัดครับ แข้งขวาครับเจอขวาของก้องนภาแม่ปัดขาลูกปัดขาลูกเก่งฮะ ขวาด้วยขวาแข้งขวาของนภาคืนด้วยขวาครับต่วนเป๋ครับ ก้องนภาตีเข่าซ้ายต่วนเป๋เด้งตีขวาครับ แล้วก็แทงขวาราคาไว้ โอ้ดูเหมือนตอนนี้ยังชกสบายๆอยู่ครับต่วนเป๋ครับแม้ว่าจะแตก แทงเข่าขวาเอาหมัดขวาของก้องนภาครับ แข้งขวาครับอ้าว โอ้มีอ้าวหงายท้องไปเลยครับ โอ้โห โอ้ไปเจอหมัดครับดูนะฮะ แข้งขวาครับ โอ้ก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นหมัดนะครับ แล้วก็เจอเข่าฮะ แม่เสียดายครับสโลโมชั่นนี่ ถอย สั้นไปหน่อยครับ โอ้แต่ก็เรียบร้อยครับต่วนเป๋ยังเกิดไม่ได้ครับแม่นี่แหละครับร่างกายครับ เป็นมวยบู๊มวยสู้ พอกรอบนี่ร่างกายมันกรอบนี่มันก็กรอบไปเลยครับโอ้พักนานขนาดไหนก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ อืมเรียกว่าจบเร็วครับก้องนภาย้ำแค้นย้ำชัยนะครับเอาชนะต่วนเป๋สอสมหมายได้ในยกที่สามครับ ใช้เวลาไปสองนาทียี่สิบหกวินาทีครับ ส่วนต่วนเป๋ก็หลับสบายครับหลับฝันถึงพระอินทร์แล้วครับตอนนี้ เจอหมัดแล้วก็มาเจอเข่าครับ